ภารตวิทยา Indology สุกตะเกี่ยวกับการเผาศพ ในคัมภีร์ฤคเวท บรรยายโดย จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยา ฤคเวท มีสุกตะที่เกี่ยวกับการเผาศพ และชีวิตหลังความตาย ทำให้เราทราบว่า แม้จะมีการ ฝังศพบ้าง แต่การเผาศพ นับเป็นพิธีหลัก ทำให้เกิดนิยายปรัมปราเกี่ยวกับชีวิตหลังการตาย พระอัคนิ พาศพไปยังอีกโลกหนึ่ง คือโลกของพวกพ่อ โลกของพวกเทพ พระอัคนิได้รับการขอร้อง ให้ดูแลศพ ให้อยู่ในสภาพดี และขอให้เผาศพ เผาแพะ ที่ถูกสังเวยในฐานะเป็นส่วนของอัคนิ พระอัคนิและโสมะ ได้ถูกขอร้องให้รักษาบาดแผล ที่ อาจจะเกิดขึ้น โดย พวกนก สัตว์สี่เท้ามดหรืองู ทางไปโลกสวรรค์ไกล เทพสวิตริ คือดวงอาทิตย์รูปหนึ่งต้องนำทาง เทพปูซัน ก็คือ ดวงอาทิตย์อีกรูปหนึ่ง คุ้มครองคนที่ตายไปแล้ว เมื่อฟืนเผาศพจะถูกจุด ภรรยาของผู้ตายที่นอนอยู่ที่นั่น ก่อนหน้านี้จะลุกขึ้น คันธนู ที่อยู่ในมือของศพก็จะถูกนำออกไป นี้แสดงว่าในสมัยก่อน ภรรยาและอาวุธของผู้ตาย ถูกเผาพร้อมกับศพ ดวงวิญญาณของผู้ตาย จะไปตามทางที่พวกพ่อเคยเดิน ไปยังอาณาจักรแห่งแสงสว่าง และพบกับพวกพ่อที่สนุกสนานรื่นรม อยู่กับพระยมบนสวรรค์ชั้นสูงสุด วิญญาณนั้น จะไปเข้าร่าง ที่สว่างรุ่งเรือง จะมีชีวิตเต็มไปด้วยความสุข อย่างที่ไม่มีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง และร่างกายก็จะไม่อ่อนแอบอบบาง อยากจะได้อะไรก็ได้ เป็นชีวิต ที่อยู่ท่ามกลาง พวกเทพ ที่พิเศษก็คือ มีพระราชาสององค์ปกครองคือ พระยมและพระวรุณ ในฤทธิ์ที่หนึ่ง ก็เป็นการถวายเครื่องบูชาหรือเครื่องสังเวยแก่พระยมะ ผู้เป็นพระราชา ผู้ได้ ไปตามเส้นทาง ที่ใหญ่และชัน และจะเป็นคู่ที่ค้นหาเส้นทางสำหรับคน รุ่นหลังที่จะต้องตามไป พระองค์เป็นลูกของ วิวัสวรรณ คือพระอาทิตย์ และเป็นผู้นำผู้คนที่ตายไปแล้วให้ไปรวมอยู่ในที่เดียวกันบนสวรรค์ ในฤทธิ์ที่สอง พระองค์เป็นผู้ค้นพบ เส้นทางที่จะไปสวรรค์นั้นสำหรับคนที่จะตายไป ที่นั่นถือเหมือนกับเป็น ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ซึ่ง จะต้องไม่มีคนถูก พาหนีไป พวกพ่อรุ่นก่อนๆก็จะไปตามเส้นทาง ที่พระยมค้นพบนี้แล้ว พวกคนตายในรุ่นหลังๆก็จะตามมาตามเส้นทางนี้ไปด้วยเช่นเดียวกัน ในฤทธิ์ที่สาม ก็พูดถึงพระอินทร์ พูดถึง พระยมแล้วก็พูดถึงพระพฤหัสบดี ว่า เป็นผู้ที่ได้รับการ สังเวยเลี้ยงดูโดยพวกกวยะพวกอังคีรัส และพวก ฤควัน เทพ เมื่อมนุษย์เลี้ยงดูก็จะอยู่ได้ และมนุษย์เองก็ต้อง ได้รับการตอบแทนจากพวกเทพ ให้มีความ อุดมสมบูรณ์ โดยทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชผล เจริญเติบโตสัตว์เลี้ยงไม่ป่วยไข้ไม่เจ็บป่วย คนที่ตายไปแล้ว ก็จะได้รับเครื่องสังเวยที่พวกญาติพี่น้องส่งไปให้ ในเวลา ส่งเครื่องสังเวยไปนี้พราหมณ์ก็จะสวด คำว่าสวาห้า และเจ้าภาพที่ทำพิธีก็จะเอาของที่จะให้ญาติ บนสวรรค์ เสวยเทลงไปในไฟ ซึ่งของเหล่านี้ ก็เชื่อว่าจะไปถึงบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วและไปอยู่บนสวรรค์ ฤทธิ์ที่สี่ ก็เป็นการ เชื้อเชิญให้พระยมมานั่งในพิธียัญพิธี รวมกับพวกอังคีรัสซึ่งเป็นพวกพ่อซึ่งไปอยู่บนสวรรค์แล้วให้มารับเครื่องสังเวย แล้วก็ พวกฤาษีจะเป็นคน สวดมนต์ เพื่อทำเชื้อเชิญให้ เทพเหล่านี้มา ฤทธิ์ที่6ก็เป็นคำเชื้อเชิญ พระยมให้มา พร้อมกับอังคีรัส แล้วก็ขอให้ เสวย เครื่องสังเวยให้เต็มที่ พร้อมกันนั้นมนุษย์เองก็จะเชื้อเชิญวิวัสวรรณซึ่งเป็น พ่อของพระยมให้ มาร่วมในการ รับเครื่องสังเวย ที่ยัญพิธีด้วย ฤทธิ์ที่6พวกอังคีรัส พวก นวัคคะ พวกนวัควะ พวกอัทรวันพวกภิกขุ คือพวกพ่อที่อยู่บนสวรรค์ เป็นพวกที่ชอบดื่มน้ำโสมเพราะฉะนั้น เวลาทำ พิธียัญพิธีก็จะมีการคั้นน้ำโสมเพื่อให้ พวกบรรพบุรุษเหล่านี้ด้วย ที่มาร่วมใน ยัญพิธี สุกตะที่7 ก็ มนุษย์ ก็จะเป็น กระตุ้นเตือน ให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ตาย ไปตามเส้นทางที่พวกพ่อคนก่อนๆได้ไป แล้ว บอกว่า เมื่อไปแล้วก็จะพบพระราชาทั้งสององค์กำลังเสวยเครื่องสังเวยที่ มนุษย์ส่งไปให้ผู้ตาย พระราชาทั้งสององค์นั้นก็คือยมะกับวรุณะ ในสุกตะที่8ก็ มนุษย์ก็จะ เชิญให้วิญญาณของคนที่ตายนั้นไป อยู่กับพวกพ่อที่อยู่บนสวรรค์ แล้วก็ไปรวมอยู่กับพระยมะ ด้วยผลบุญที่ได้จากการทำยัญพิธีก่อนตาย และจากการทำความดีต่างๆ พวกวิญญาณที่ตายไปนี้ก็จะไปเข้าร่าง ที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ทุกด้าน สุกตะที่9สุกตะที่10สุกตะ ที่9ก็มนุษย์ก็จะเชื้อเชิญให้ดวงวิญญาณรีบออกไปจากร่างโดยเร็ว เพราะว่าพวกพ่อที่อยู่บนสวรรค์ได้เตรียมที่อยู่ไว้ให้แล้ว พระยมะเองก็ให้ที่พักพิง ซึ่งที่นั่นมีกลางวันมีน้ำและมีกลางคืนอย่างชัดเจน ฤตที่10ก็เป็นการกระตุ้นเตือนให้ดวงวิญญาณนั้นให้รีบไป แล้วก็เขาก็จะได้ไปพบสุนัขสีน้ำตาล2ตัวที่มี4ตาซึ่งเป็นลูกของสรมา แล้วก็ให้ไปหาพวกพ่อ บนสวรรค์ที่กำลังเสวยของเลี้ยงดูแบบเดียวกับที่พระยมะเสวย สุกตะ11สุกตะ12สุกตะ11ก็เป็นการขอร้องพระยม คือขอให้มอบ คนที่ตายเป็นนี้ให้อยู่ในความดูแลของสุนัข สี่ตา2ตัว ซึ่งเป็นผู้คุ้มครองรักษาดูแลเส้นทาง ดูแลคน ซึ่งเป็นสุนัขของพระยม และก็ขอให้ สุนัขเหล่านี้ดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่ตายไปแล้ว ริกตะที่12พระยมมีทูต2คนซึ่งมาคอย ปะปนอยู่กับมนุษย์ในโลก เพื่อจะเอาชีวิต มนุษย์เองก็ขอร้องอ้อนวอนขออย่าให้ยมทูต ทั้งสองนั้นเอาชีวิตของพวกเขาไป สุกตะที่13สุกตะที่14สุกตะที่15สุกตะที่16ในสุกตะที่13นี้ก็ มนุษย์เองก็เชื้อเชิญกัน ให้คั้นน้ำโสมเพื่อ ให้พระยม เสวย แล้วก็ขอให้ ถวายเครื่องสังเวยแก่ยมะ ทีนี้คนที่จะนำเครื่องสังเวยไปให้ยมะที่จริงก็คือ พระอัคคณิเป็นผู้นำ เป็นทูตนำส่ง แล้วก็มนุษย์ ก็ เชื้อเชิญกันให้ถวาย เครื่องสังเวยที่มีเนยใส แล้วก็ ขอให้พระยมนั้นจนนำทาง พาพวกเราไปในหมู่เทพ เพื่อว่าพวกมนุษย์ ที่ตายไปแล้วจะได้มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวคือจะไม่กลับมาในโลกนี้อีก สุกตะอาริกที่15แล้วมนุษย์ก็ขอให้ถวายเครื่องสังเวยที่มีน้ำผึ้งมากแก่พระยม เครื่องสังเวยนี้ พวกฤาษีทั้งหลาย ก็ต้องถวายแก่พวกฤาษีทั้งหลายที่มาก่อนด้วย ผู้ได้สร้างทางที่จะไปสวรรค์ มาก่อน ในฤกตะที่16ข้อความไม่ชัดเจนนะแต่ก็ เป็น บท ทั้งหมดนี้เป็นการสวดเพื่อ มุ่ง ต่อพระยม ที่ให้ เป็นผู้ที่คอยดูแลเอาใจใส่คนที่ตายไปแล้วให้ไปอยู่บนสวรรค์ เนื้อหาของสุกตะโดยสรุปก็คือ พระยมะค้นหาเส้นทางสำหรับผู้เดินทางไป โลกสวรรค์หลังจาก เมื่อได้ทำความดีและยพิธีแล้วตายไป เราจึงต้องถวายเครื่องสังเวยต่อพระยม พระองค์เป็นโอรสของวิวัสวรรณ พระอาทิตย์ พระยมเป็นผู้รวมผู้คนให้ไปอยู่ในที่เดียวกัน พระยมเป็นคนแรกที่ได้พบเส้นทางสำหรับคนที่ตาย ที่พวกพ่อรุ่นก่อนก่อนไปแล้ว คนที่ตายรุ่นหลังๆก็จะไปตามเส้นทางนั้น มาตาลีคือพระอินทร์ พระยมพฤหัสบดี อยู่ได้ด้วยเครื่องสังเวย จากพวกมนุษย์ มนุษย์ก็ต้องอาศัยเทพ เพื่อให้ มีความเป็นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ พวกที่ไปอยู่บนสวรรค์ต้องอาศัยเครื่องสังเวยที่ญาติ ส่งไปให้ในพิธีเผาศพ คนตายจะถูกกระตุ้นให้เดินทางไปตามเส้นทางที่คนตายรุ่นก่อนเคยเดินไป พระยมมีสุนัขสีน้ำตาล2ตัว คอยปกป้องคนตาย ที่เดินทางไปสวรรค์ สวรรค์นั้นมีราชาปกครอง2องค์คือพระยมและพระวรุณ ยมทูต มี2คน ที่มาปะปนอยู่กับมนุษย์เพื่อจะเอาชีวิตมนุษย์ไป จบการบรรยายขอบคุณครับ